ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้าง pattern ตัวนี้ให้ดูอีกนะคะ คือเป็น pattern แขนเสื้อค่ะ เราจะมาแก้ตัวกันใหม่ค่ะ คือว่าการบวกค่ะ เราหารผิดนิดนึง แล้วคือแค่แค่หลักเดียวค่ะ เราจะมาทำกันเลยนะคะ คือวิธีการทำคือเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ เราลงจากริมกระดาษหกเซนค่ะ เราตีเส้นกลางค่ะ เราจะมาหากันนะคะ ต้นแขน ต้นแขนเราคือต้นแขนคือต้นแขนคือโคนแขนของลูกค้าหรือที่เราตัดอะค่ะ คือต้นแขนเราวัดส่วนใหญ่ของหลักของแขนนะคะ ต้นแขนยี่สิบแปดค่ะ เราบวกด้วยแปดนะคะ ก็แปดต่อสิบหก หกทดหนึ่งก็เป็นสามสิบหกค่ะ ก็เรามาหารด้วยสองนะคะ ก็ได้สิบแปดค่ะ สิบแปดหารสองอีกครั้งก็ได้เก้าค่ะ เราจะแบ่งช่วงเนี่ยค่ะ เก้าเซน เก้าเซน แถบนี้ก็เก้าเซนเหมือนกันนะคะ ชิ้นหลัง เก้าเซน ตีตรงค่ะ แล้วเราก็จะวาดขึ้นค่ะ หัวแขน สี่เซนค่ะ ชิ้นหลัง ลง หนึ่งจุดห้า เซนครึ่งค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมให้ได้อยู่ในเกณฑ์เก้าเซนเหมือนกันเลยค่ะ ที่เราเราหาได้ต้นแขนเราได้แล้วค่ะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เก้าเซน ค่ะ พอเราได้แล้วเราลงตรงจุดนี้ประมาณสองเซนค่ะ แล้วก็ชิ้นหน้าเราแบ่งครึ่งเก้าเซนก็ได้เป็นสี่เซนครึ่งค่ะ พอเราได้แล้วเราตีเลยค่ะ ตามที่เราขีดไว้ ตีค่ะ ค่ะ พอเราได้ ชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้าเราจะแบ่งครึ่งนะคะ เราเราวัดจากชิ้นหน้ามานี้แบ่งครึ่งเป็นสิบสองค่ะ แบ่งครึ่งก็เป็นหกเซน ชิ้นหน้าเราขึ้นเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า ชิ้นหลังสิบเอ็ดเซนก็ได้ห้าครึ่ง เราแบ่งครึ่งได้หนึ่งเซน ยกขึ้นหนึ่งเซนค่ะ ท้องแขนชิ้นหลังสิบสาม เราแบ่งสามช่วงเลยค่ะ เราลงหนึ่งเซน ชิ้นหลังเราแบ่งสามเหมือนกันค่ะ เราลงเซนครึ่ง ค่ะ พอเราได้แล้วเราวาดเลยค่ะ เราวาดหัวแขนได้เลยนะคะ วาดหัวแขนมาจุดนี้เลย ค่ะ ท้องแขนค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ เราวาดท้องแขน โค้งค่ะ ความยาวของแขนตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณยี่สิบสองเซนค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราจะพับค่ะเส้นนี้ ชิ้นหน้า แล้วเราก็จะกลิ้งค่ะกลิ้งมาตรงกลิ้งมาอีกแถบหนึ่งเลยนะคะ ท้องแขนค่ะเรากลิ้งได้เลย ค่ะพอเราได้แล้วนะคะคือแถบนี้เราพับเหมือนกันค่ะชิ้นหลัง แล้วเราก็กลิ้งเลยค่ะ เราได้แล้วนะคะเราจะมาวาดเลยค่ะวาดรักแร้ตามนี้ได้เลย นี่คือท้องแขน เราวาดเลยค่ะ ท้องแขนเราตีตรงเลยค่ะตรงนี้เราตีตรงเหมือนกันชิ้นหน้า เราจะเข้าตรงจุดนี้สองเซนค่ะถ้าเราไม่ได้วัดแขนลูกค้ามา แล้วเข้าสองเซน ตรงนี้สองเซน ค่ะตัวนี้เราได้แล้วนะคะการทำเราจะมากลิ้งออกเลยค่ะเราจะมาดูวิธีการแยกทำแยกแขนให้ดูนะคะว่าการแยกแขนพองล่างพองบนให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราวาดเราจะมากลิ้งเลยนะคะกลิ้งแม่แบบมาอีกตัวหนึ่งค่ะอีกชิ้นหนึ่ง ค่ะเรากลิ้งได้เลยค่ะ เราก๊อปมาเลยค่ะก๊อปมาอีกชิ้นหนึ่ง ที่เราจะวาดแขนอีกแขนค่ะเราจะทำให้ดู ค่ะพอเราได้แล้วเรากลิ้งส่วนกลางด้วยนะคะ ค่ะเราจะมาดูการทำต่อเลยนะคะแขนแรกแขนแรกจะเป็นแขนพองบนนะคะเราจะเราจะตีเลยค่ะตรงจุดนี้เราจะแยกนี่ นี่เส้นกลางนะคะเราก็แยกตรงเส้นกลางตรงนี้เราแยกหกเซน ตรงจุดนี้สี่เซน อีกแถบหนึ่งสี่เซนเหมือนกันนะคะชิ้นล่างนี่แยกสามเซนสามเซนแต่ตรงจุดนี้นะคะเราจะจะไม่แยกค่ะเพราะเราเป็นแขนพองบน ค่ะเรามาตัดกันเลยค่ะ การแยกจะมีหลายวิธีเหมือนกันนะคะคือมีอีกทีตัดตรงช่วง ช่วงต้นแขนก็ได้ค่ะแต่อันนี้เราคือเราตัดเราแยกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะเราหากระดาษมาเลยค่ะเรามาแยกกันเลยค่ะ เราหาตรงเส้นกลางก่อนค่ะ เส้นกลางเราตีเลยค่ะ จุดหัวแขน เราหากระดาษมาเลยนะคะ ตรงจุดนี้ เราวัดตรงจุดนี้เลยค่ะสามเซนเราวัดเราแบ่งตรงตรงนี้หกเซนนะคะแยกหกเซน เราตรงนี้เราติดเราตรงกลางเนี่ยค่ะเราเอาให้ตรงกับจุดกลางนะคะ ตรงนี้คือแยกเลยค่ะหกเซน หกเซน ค่ะตรงข้างเราแยกสี่เซน สี่เซนค่ะแยกรูด นี่คือแขนพองบนนะคะ ตรงจุดนี้ก็คือสี่เซนเหมือนกัน ค่ะเราได้แล้วเราก็จะติดสกอตเทปเลยนะคะตัวนี้ เรามาติดสกอตเทปกันเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วค่ะเราจะมาดูตรงจุดช่วงนี้นะคะ ตรงเส้นกลางเนี่ยค่ะเราจะโด่งขึ้นประมาณสามเซนค่ะเราโด่งขึ้นสามเซนจะทำให้สวยสวยขึ้นค่ะการรูดแล้วตรงจุดนี้ค่ะเราจะวาดรักแร้เราจะวาดตรงตรงเส้นนี้เลยนะคะโด่งวาดคือวาดโค้งไปที่โด่งสามเซนนี้เลยค่ะวาดไปเลย ตรงจุดนี้ก็เหมือนกันนะคะเราก็วาดเลยค่ะ ความโด่งลงมาที่เนี่ยค่ะสามเซนตรงนี้ เราจะแต่งเลยค่ะแต่งตรงจุดนี้ นี่คือปลายแขนนะคะปลายแขนตัวนี้พอเรารูดแล้วตัวนี้เราจะตีโค้งๆแล้วค่ะเราขึ้นตรงนี้ขึ้นเซนแล้วเราแต่งปลายแขนเลยค่ะแต่งปลายแขนให้โค้งๆแบบนี้นะคะตรงนี้ขึ้นครึ่งเซน ตรงจุดนี้นะคะเราจะใช้กุ้นก็ได้ค่ะตรงปลายนะคะเราใช้กุ้นจะสวยค่ะ เราตัดให้ดูเลยค่ะ การแยกแบบนี้ปลายแขนจะโค้งหน่อยนะคะ เราตัดเลยค่ะตัดหัวแขน เราโด่งขึ้นสามเซน ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะ ตัวนี้ คือแขนพองบนค่ะตัวนี้ ค่ะเราได้แล้วตัวนี้เราก็จะรูดข้างบนอย่างเดียวนะคะรูดข้างบนอย่างเดียวตรงปลายแขนเนี่ยเราจะใช้คูณเอาจะสวยค่ะค่ะนี่เราได้ค่ะ นี่คือแขนพองบนหนึ่งแขนแล้วนะคะเราจะมาดูแขนพองล่างพองบนกันเลยค่ะที่เราวาดเมื่อกี้นี้นะคะ เราหัวแขนการทำหัวแขนเราเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ เราตีก๊อปออกมาเลยค่ะที่เราก๊อปได้แล้ว นี่ค่ะปลายแขนค่ะ เราตีตรงเลยค่ะความยาวเท่าเท่ากันนะคะตัวนี้ คือเส้นกลางที่เราก๊อปออกมาเราขีดไว้ค่ะ ตรงนี้คือเส้นอีกเส้นหนึ่งที่เราก๊อป ที่เราแบ่งส่วนค่ะจุดนี้เราจะแยกเลยนะคะการแยกค่ะพองแขนพองล่างพองบนนะคะคือตรงจุดนี้ตรงจุดนี้สี่เซนค่ะตรงนี้หกเซนตรงนี้สี่เซนที่ล่างสามเซนตรงนี้ห้าเซน จุดนี้สามเซนค่ะเรามาตัดกันเลยค่ะ ตัดชิ้นล่างเลยค่ะ ตรงนี้เราตัดได้เลยนะคะ คือที่เราจะมาแยกค่ะ เราตัดแล้วเราหากระดาษมาหนึ่งชิ้นนะคะ เราได้ค่ะกระดาษหนึ่งชิ้นเราก็ตีตรงเหมือนกันเลยค่ะ เราตีหัวแขนไว้เลยค่ะคือจุดมาร์คที่เราทำไว้ ค่ะช่วงบนเราก็จะมามาแยกกันเลยนะคะช่วงบนหกเซนเหมือนกัน ก็แบ่งข้างละสามค่ะ ค่ะเราได้แล้วค่ะตรงจุดนี้ แล้วตรงนี้เราเรา พอดีเลยนะคะการว่าการวางหกเซนค่ะ ข้างล่างก็คือให้ตรงจุดล่างนี่เลยค่ะ นี่ค่ะชิ้นบน หกเซนค่ะ ทิ้งจนจุดนี้นะคะข้างล่างอยู่ในเกณฑ์สามเซน ข้างบนสี่เซน เราปิดเลยค่ะเหมือนกันค่ะข้างบนสี่เซนข้างล่างสามเซน ปิดสกอตเทปเลยค่ะ ค่ะนี่คือการทำนะคะการแยกจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะเราจะมาทำการแยกให้ดูหลายๆวิธีเลยค่ะแล้วแต่เราจะดูว่าแบบตัวไหนจะสวยกว่ากันนี่ค่ะตัวนี้ขึ้นโด่งขึ้นสามเซนเราก็จะวาดตรงจุดนี้เลยนะคะคือตามแนวรอยโด่งนี้เลยค่ะเราวาดมาเลยค่ะ วาดมาได้เลย ค่ะตรงจุดนี้เราก็มาตรงจุดนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะเราวาดค่ะตามแนวแนวรอยโด่งมาตรงจุดนี้เลยค่ะ แล้วเราก็มาแต่งให้สวยอีกครั้งนึงนะคะตัวนี้ค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราจะมาแต่งตรงจุดนี้นะคะให้ลงอยู่ประมาณเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า เราจะแต่งโค้งๆมาเลยค่ะ คือโค้งๆมาตรงจุดนี้นะคะจะได้ไม่ไม่ไม่ตรงเกินไปค่ะ การลูดการลูดตรงชายจะได้สวยขึ้นค่ะตรงจุดนี้ นี่ค่ะตรงจุดนี้ ค่ะเราจะมาเดินรูดทั้งชายทั้งหัวแขนเลยค่ะ ตัวนี้คือแขนพองล่างพองบนนะคะเราจะมาตัดกันเลยค่ะ ตัดให้ดูเลยค่ะว่าแขนพองบนกับพองล่างเป็นแบบไหน ค่ะชิ้นล่างที่เราแต่งให้ให้ให้ย้อยลงมาจะได้รูดได้สวยค่ะค่ะ นี่คือเราได้แล้วค่ะ ตัวนี้คือแขนพองล่างพองบนนะคะคือตัวนี้ พองบน พองล่างค่ะคือเราพูดกลับกันไปหน่อยค่ะค่ะเนี่ยค่ะคือเราได้แล้วสองแขนเรามาทำให้ดูใหม่เลยค่ะว่าตัวนี้ตัวนี้แขนพองบน อีกตัวนี้ ชิ้นนี้หลักแร้ตัวนี้คือแขนพองบนพองล่างค่ะเราทำตามได้เลยค่ะทำตัดออกมาแล้วใช้ได้นะคะค่ะติดตาม แขนต่อไปได้เลยค่ะ